ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการหาผลลบนะคะโดยการตั้งลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 นะคะที่มีการกระจายมากกว่า 1 หลักนะคะป .3 แล้วนะคะก็มีการกระจายนะคะการลบการกระจายนะคะหรือที่นักเรียนคุ้นๆกันก็คือ การลบต้องมีการยืมนะคะที่ต้องไปยืมในหลักถัดๆไปนะคะในหลักข้างหน้านะคะทำไมต้องมีการยืมนะคะหรือต้องมีการกระจายเพราะว่าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบนะคะก็เหมือนกับเราไปซื้อขนมนะคะเรามีตัง5 บาทนะคะราคาขนม10 บาท ตังพอซื้อไหมคะ ไม่พอนะคะเราต้องไปขอคุณแม่เพิ่มนะคะเพื่อที่จะซื้อขนม เอามากินนะคะทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อที่1นะคะข้อที่1 22,300 ลบด้วย 13,244 นะคะตัวตั้งก็คือตัวที่มาก่อนนะคะคุณครูก็จะเอามาตั้งนะคะอันนี้คุณครูมีตารางให้นะคะบางข้ออาจจะไม่มีตารางให้นักเรียนก็ตั้งให้ตรงหลักนะคะให้ตรงกับหลัก คุณครูใส่หลักหน่วยก่อนนะคะใส่จากหลักหน่วยไปนะคะ ใส่จากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ จากข้างหลังไปข้างหน้านะคะทีนี้ตัวลบนะคะคุณครูก็จะตั้งหลักให้ตรงกันนะคะหลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพันหลักหน่วยตรงหลัก หลักหมื่นตรงหลักหมื่นนะคะทีนี้คุณครูก็จะทำการลบนะคะเวลาลบต้องลบจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะลบจากข้างหลังไปข้างหน้าก็คือลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ0สังเกตดูว่า0ลบออก4 0น้อยกว่า4นะคะลบไม่ได้ฉะนั้น0ก็เลยต้องไปยืมในหลักข้างหน้าก็คือหลัก ตัวเลขข้างหน้า นะคะ0ก็เลยไปยืม0ทีนี้เลขข้างหน้ามันเป็นเลข0เหมือนกันนะคะไม่มีให้ยืมนะคะ0อยู่หลักไหนก็มีค่า0นะคะทีนี้0เราบอกว่ารอฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะไปยืมไอ้ หลักข้างหน้าของฉันให้นะคะ0ตัวนี้ก็เลยไปยืมเลข3 3ตัวนี้ก็มีให้เขายืมจาก3ก็จะเหลืออยู่2นะคะทีนี้จากตัวนี้มีอยู่0ก็จะกลายเป็น10ทันทีนะคะทีนี้ มีให้0ตัวนี้ยืมแล้วนะคะก็ถูกยืมไปก็เหลือ9นะคะนักเรียนอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ0ตัวนี้ก็จะกลายเป็น10ทันทีนะคะ10ลบออก4ลบได้แล้วนะคะ10ลบออก4เวลานักเรียนลบนะคะไล่จาก4ขึ้นไปหา10นะคะ10แล้วเพิ่มขึ้น10แล้ว4แล้ว5 6 7 8 9 10นะคะดังนั้น10ลบออก4เหลือ6นี่ จากนั้นก็ลบหลักถัดไปเลยค่ะ9ลบออก4เหลือ5นะคะเวลาไล่จาก9นะคะ9ไปหาไล่จาก4ไปหา9นะคะ4แล้ว5 6 7 8 9ดังนั้นเหลือ5นะคะ เหลือ5จากนั้นหลักถัดไปก็คือ2ลบ2เหลือ0นะคะทีนี้หลักถัดมานะคะหลักพัน2ลบออก3ไม่ได้นะคะ2น้อยกว่า3ดังนั้น2ต้องไปขอยืมนะคะเลขหลักข้างหน้านะคะยืม2หลักข้างหน้า2ก็จะเหลืออยู่1ตัวนี้2ยืมเข้ามานะคะก็จะกลายเป็น12 12ลบออก3นะคะ12ลบ3เราก็ไล่จาก3ไปหา12 3แล้ว4 5 6 7 8 9 10 11 12ดังนั้น12ลบออก3เหลือ9นะคะ12ลบออก3เหลือ9นะคะทีนี้1ลบออก1เหลือ0นะคะทีนี้เวลาตอบนะคะถ้า0อยู่ข้างหน้านะคะไม่นิยมตอบ เอา0มาเขียนด้วยนะคะก็จะ เขียนไล่จาก9 0 5 6นะคะเวลาตอบเป็นเลขไทยนะคะตอบเป็นเลขไทย นะทีนี้เวลาไล่ได้อย่างนี้แล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมเด็ดขาดให้ไล่จากข้างหลังไปข้างหน้านับ1 2 3แล้วใส่คอมมานะคะมันก็จะเป็นหน่วย10ร้อยแล้วก็ใส่คอมมานะคะ คุณครูก็จะได้คำตอบคือ 9,056 นั่นเองนะคะอันนี้คือวิธีการลบ นะคะแบบต้องมีการกระจายนะคะหรือต้องยืมนะคะก็คือตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบนะคะลบทีละหลักนะคะหลักการนะคะนักเรียนต้องลบทีละหลักนะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ